เสียใหญ่งบน้อย ช่างทำตามงบครับ
ไป
เอาพี่น้อง ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับผมเนี่ย แต่ว่าตัวกระบอกเราใช้ตัวกระบอกเดิมนะครับ เนี่ย
บอกเดิมยังดียังไม่ซึมขึ้นบน
ใช้กระบอกเดิมนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันมันน่าจะใช้ได้นะครับ ทำความสะอาดนิดหน่อย เพราะว่างบเราน้อยนะครับ งบน้อย ของเสียใหญ่ งบน้อย ช่างทำตามงบครับ เออ
เดี๋ยวสร้างสิสบายโพดบ่ได้ละ
เนี่ยดูดิ ทำตามงบนะนี่ วันนี้มีคิวอยู่กี่คันสามคัน
สามคัน
บ่แล้วมือนี่ วันนี้มีคิวสามคัน
เออ เดี๋ยวมีคนน้อยใจด้วยวันนี้ ว่าทำไมมาซ่อมให้เขาก่อนของเราแจ้งก่อนไม่มา
เออ รัดคิวดิ
รัดคิวรัดคิวรัดคิว
<laughs>
รัดคิวเสียสมนึกเขา
รัดคิวนะครับผม
<laughs> รัดคิวนู่นน่ะรัดคิวนู่นน่ะจอดอยู่นู่นน่ะ
รัดคิวนะครับผม เส้นใหญ่
เขานอนยังไม่ตื่นไม่ใช่หรอก
อันใดแล้วทำไหนก็อยู่ยังตัวนี้มันเป็นปัญหามัน
อืม ไม่เสียง่ายหรอกของแท้ตอนนั้นนะ
ฮะ
ส่วนมากมีแต่ลูกยางแหละ ก็บอกไปตามมดนี่ยากคิดว่ายากมาก ต้องของออกจากโรงงานเขา
ดีนะเตรียมกลับไปเอากระดาษทรายใหม่เลยมั้งฮะ
ไม่ใช่
อยู่เฮียนไง
ว่า
ผมมาแล้วมันต้องในใส่ ผมออกมาแล้วนี่
มาพอดีเลย
มันกำลังเบาพื้นอยู่นี่
เป็นหยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเสียโน่กัน
ว่าว่าเพื่อนกู
นี่นี่นี่ป๋าเมืองนี่
นี่ตัวนี้รีบตัวซ่อมมาตัวนี้
นี่ไงก็อยู่ตีนเจ้า
นี่อันนี้
ตัวไหนโมเมนตัวไหนตัวเปลี่ยน
นี่ไง ยังไม่ได้ซื้อมาต้องถอดไปเทียบกัน
ตัวเปลี่ยนน้องบ่
เปลี่ยนชุดในนั่นน่ะตีนเจ้าน่ะ
นี่แหละสร้างไม่เห็นกองงแงงนี่แหละ
พวกนี้นี่
อืม
เทียบซ้ำนี่แล้วหกร้อย
ไม่ได้ขี้ดินมึงเนี่ยนี่โอ
เออ้
ย
ใครจะไปล้างข้างในข้างนอกผมยังไม่ล้างเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่แรกอ่ะถ้าเราเปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันนี้เร็วๆหน่อยมันก็จะไม่ขนาดนี้ดอกคุณจำได้ไหมน้ำมันคุณจนแดงหมดอ่ะ
เอาเราก็ไล่กันแล้วไง
มันไล่แล้วจนมันพังแล้วมันไล่เนาะ
โมแมนบ่บ่เกี่ยวกัน มันเป็นแต่ที่แรกเนี่ย
เออ มันเป็นที่แหลกที่มันแดงหมดเลยเนาะ
รถเสียเป็นอย่างนี้แหละรถเสียก็ไม่ค่อยนั่นหน่อยหรอก
แต่บูกับแลนรถ แลนรถได้ว่ารถจนห่างค่าตีนสมเลยโง่เงิน
ไม่มีเวลาจอด
งานอะไร
งานงานเยอะ
งานเยอะกว่านั้นธรรมดาที่ไหนนะ
เอองานเยอะธรรมดาที่ไหน
เฮ็ดบ่รถป่า
มันบ่ทันหรอกมันเฮ็ดจังได๋ทันมันนี่บ่ทันหรอกเบิ่งไปเรื่อยเบิ่งก่อนนี่เนี่ยนะ
สีพื้นกันสิรับพ้นคือกันมื้อนี้
เฮ็ดพื้นไปก่อนเฮ็ดก่อนบ่ก่อนเฮ็ดบ่มันเฮ็ดบ่แล้วมันเร่งแต่ของแล้วของเราไปขายของอีกเนาะ
เออ เอา เอาให้เสร็จเป็นคัน
เออ
ไม่ใช่ของพี่นึกก็รื้อไว้แล้วก็จอดสามวันแล้วค่อยนี่ขึ้นแล้ว
สิ้นเดือนกูกำลังหาเงินค้างงวดอยู่ว่าไหนอยู่ค่านี้ว่าไหนอยู่สู
พี่น้องช่างกำลังขัดนะเด้อขัด
ไม่เปไปนั่นเด้มื้ออื่นไปให้มีอีกไหมโอ
เออธรรม้ดาที่ไหนแล้วก็บอกว่าพระธาตุสีผืนไม่บ่ได้ไปจักเทื่อ ก็บอกว่าธาตุสีผืนไม่พร้อม
<laughs>
เอาเถอะผมบ่ต้องฆ่าเลยผมด่าเลย
เออ
ไม่ทะ
ทำไมท่าเลยว่าเดี๋ยวไปอีกจักเทื่อเลยล่ะให้มีใครรูปแป๊กมาเลยทรงลูกเขาไล่กุ้มเลยทำไมพื้นละเปมันแดงอย่างนั้นล่ะ
ไม่
แม่นเลยบ่
โดนของ โดนโดนคอมเพลนอีก
เออ
เขาเขาต้องเฮ็ดเสร็จ
ต้องลงทุนหน่อย
ทำไมพื้นละเปมันสกปรกแดงอย่างนั้นล่ะ เอาแล้วมึงคิดไงมึง
เขาเขาต้องเฮ็ดเส้นเพิ่น
อ่ะ
ที่แรกก็ฮอดทิศบูดยั่วไว้ว่าแล้วฮอดทุกพี่ได้ทีนี่เบ้ยเบิ่งนะสมพรโนโน่เบิ่งโน่โน่โน่เบิ่งเบิ่งนี่
โอ้ย เออเดี๋ยว้
เฮ ย
ของพี่ถอดมาว่าเยอะกว่านี้อีก
เบ้ยผมหลังก่อนคุณอีกผมหลังไปสองรอบแล้ว
ไม่แต่สี
เออ
ของผมที่ซ่อมก่อนใหม่ก่อนกันแล้วกันแหละ
กับแม่อยู่สองก้อนในก้อนน่ะ ดูน้ำมันไว้หลายนะโน่ดูมาเต็มถังเลยน้ำมันน่ะ
แต่นี่ก็ขอไปใจอยู่
ไม่มีสาย น้ำมัน
แล้ว
ไม่ได้เอาสายน้ำมันเก่า
ดูดมาเลยดูมาเลย
ให้แกไปสามสามลิตรเนาะวันนั้นน่ะ
สิมาดูดอีหยัง
แกเออ
วันที่ตอนที่เราถ่ายนะมัน
เออ
มันกองโซล่าเนี่ยไอ้กองโซ
ให้ปะ
ได้
ปะ
ล่าเนี่ย
สิมาดูดจังไหนแต่นี่ก็ขอไปใจอยู่แหม
นี่เดี๋ยวรถสมพรนี่แม่รถเสียสมพร เบิ้งโน่นี่เบิ้งนี่ถ่ายเบิ้งนี่เบิ้งนี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่นี่เบิ้งรถเสียเบิ้งนี่แนวคลองน้ำน้ำมากมันมีไปยศน้ำในเขาก็ด่าเอาหน่อยไม่ว่า
เนี่ย มีที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้มันหลุดตอนไหนไม่รู้
เกิดแรงรถ แรงรถเบิ้งยังเฉยเดียวเลย
ไม่เบื้องโดดมันน่าจะไปตำไอ้ตรงนั้นมั้งนะ ตำไอ้นั่นนะ
เอามันตามมันนะมันต้องหลุดตรงนั้นก็เหยียบกันตายไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กระบอกใหญ่นะมันเป็นขวดน้ำนะอันเก่าเออ
เหรอว่ามันเล็กเหรอ
อันเก่ามันหล่นหายตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อันเก่าแรกๆอ่ะหล่นตั้งแต่นานแล้วหน้าฝน มันหนักใส่กระบอกใหญ่ไปผมว่า
หนัก
ใช่ไหม
ว่าหนักหรอกหมูไม่หนักที่สุด
บ่ได้แบก
ไม่ใช่พี่ลองไปถอดดูนะเผื่อมันประหยัดน้ำมัน <laughs> มันเป็นเหตุผลที่ว่าน้ำมันเกินเงินเดือนละหมื่น
ไม่เกี่ยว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 
<laughs> ไม่ใช่ เชื่อลองใส่ขวดน้ำหน่อยนะ
ไม่เกี่ยว
แกกำลังเว่าพื้นเราเมื่อกี้เรามาเนาะโน่นเนาะโอ้ยตายใหญ่เลย
ผมก็นั่งเฮกับเขาให้ลูกกิน
กำลังสิเว่าพื้นต่อบ่ได้ซ้ำเพราะเอาไว้มือหลังค่อยเว้าใหม่
เออ